PwCThailand Spotlight ทุกข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทรนด์ในการดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศและทั่วโลก รับฟังได้จากที่นี่ สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยณัฐ สวนอภัย รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ในพอดแคสต์ อี พี นี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเจาะลึกเกี่ยวกับมาตรฐานรายงานทางการเงิน ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน นั่นก็คือมาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง ซึ่งนี่อาจจะกลายเป็นมาตรฐาน ESG สากลหนึ่งเดียวในอนาคต เพราะปัจจุบันทั้งสองมาตรฐานนี้ค่ะ ได้ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานภาคบังคับในหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งทางสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่าสำนักงานกลต.นะคะ มีแผนที่จะนำทั้งสองมาตรฐานนี้มาบังคับใช้ในประเทศไทยเร็วๆนี้ วันนี้คุณชยาธร ฉันเลืองวณิช หัวหน้าส่วนงานความยั่งยืนและ ESG ของบริษัท พี ดับเบิลยู ซี ประเทศไทย จะมาอธิบายให้เราฟังค่ะว่าทำไมมาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง ถึงมีความสำคัญมากขึ้นในปัจจุบัน และบริษัทต่างๆของไทยควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่เราจะบังคับใช้มาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง ในเร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ คุณชยาธร
สวัสดีครับ
มาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง และ IFRS เอส สอง เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ทั้งสองมาตรฐานนี้ค่ะ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
สำหรับมาตรฐานการรายงานทางการเงิน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ เป็นมาตรฐานรายงานทางการเงินที่จะเป็นการนำเรื่องของความยั่งยืนนะครับ มาเปิดเผยในมุมมองของนักลงทุน ซึ่งมาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง นะครับ เป็นมาตรฐานที่เป็นการกำหนดสำหรับการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินเกี่ยวกับความยั่งยืนนะครับ ส่วน IFRS เอส สอง นะครับ เป็นมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภาพของ IFRS เอส หนึ่ง เนี่ยจะเป็นภาพของภาพกว้างในมุมมองของความยั่งยืนนะครับ ซึ่งบริษัทจะต้องมาพิจารณาดูว่าประเด็นความเสี่ยงและโอกาสที่สำคัญของความยั่งยืนนะครับ เป็นอะไรในส่วนที่สำคัญกับบริษัท แล้วนำส่วนที่สำคัญนะครับ หรือว่าเป็น material ต่อบริษัทนะครับ มาเปิดเผยใน สี่ มิติด้วยกันนะครับ มิติแรกจะเป็นเรื่องของการกำกับดูแล สอง เรื่องของกลยุทธ์สาม คือการจัดการความเสี่ยง และ สี่ ตัวชี้วัดและเป้าหมาย ส่วน IFRS เอส สอง นะครับ จะเริ่มลงลึกมาเป็นรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับผลกระทบขององค์กรหรือบริษัทเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ซึ่งบริษัทจะต้องมาพิจารณาเรื่องของความเสี่ยงและโอกาสที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ที่บริษัทที่จะต้องเจอนะครับ โดยให้พิจารณาสองความเสี่ยงหลักๆ หนึ่ง คือเรื่องของความเสี่ยงทางกายภาพหรือ physical risk กับอันที่สองคือความเสี่ยงในการเปลี่ยนผ่านหรือ transition risk ที่เราจะต้องมีการพิจารณามองไปในอนาคต แล้วก็ปรับเปลี่ยนองค์กรนะครับ ไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้บริษัทเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นในสองความเสี่ยงนี้นะครับ ก็ใน IFRS สอง นะครับ ก็จะมีข้อกำหนดให้ทางบริษัทนะครับ พิจารณาแล้วก็มีการดูผลกระทบทางการเงินนะครับ มาที่งบดุล งบกำไรขาดทุน และงบกระแสเงินสดของบริษัทนะครับ ซึ่งจะต้องมาดูในระยะสั้นระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวต่อไป
ความท้าทายและความซับซ้อนในการจัดทำและเปิดเผยข้อมูลตามมาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง สำหรับบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยมีอะไรบ้างคะ
ผมสรุปมามี ห้า ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งคือ boundary นะครับ หรือว่าขอบเขตของการพิจารณานะครับ ในเรื่องของ IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง ของกลุ่มบริษัท เพราะในอดีตเนี่ยอาจจะมีบริษัทอาจจะมีการทำองค์กรบางบริษัทนะ เช่นบริษัทแม่เป็นหลักนะครับ แต่ IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ จะต้องมีการครอบคลุมบริษัทลูกทั้งหมดด้วยครับ บริษัทลูก บริษัทย่อย บริษัทกิจการร่วมค้า แล้วก็บริษัทร่วมนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูขอบเขตแบบเดียวกับงบการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นความท้าทายในการเก็บข้อมูลของบริษัทลูกๆอื่นๆด้วย สอง นะครับ คือเรื่องของการประเมินความเสี่ยง แล้วก็ความสำคัญขององค์กรนะครับ หรือ maturity assessment ซึ่งในเรื่องของการประเมินความสำคัญนะครับ ก็ต้องมองในภาพกลุ่มของบริษัทด้วย และจะต้องมองในสองมุมก็คือมุมของความยั่งยืน และมุมมองของทางการเงินด้วยสามนะครับ ก็คือเรื่องของผลกระทบนะครับ ในเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ของกลุ่มที่เป็นสโคปสาม ซึ่งในสโคปสามเนี่ยก็จะมีความท้าทายในการเก็บข้อมูล สี่ ก็คือการประเมินผลกระทบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ก็คือต้องมีการรันในตัวโมเดลหรือแบบจำลองนะครับ เช่นจะมีโรงงานของเราตั้งอยู่ตามชายฝั่ง ต้องมาดูว่าถ้าสมมติน้ำทะเลท่วมขึ้นมาในอนาคตกี่เมตรนะครับ และจะผลกระทบของบริษัทนะครับ ที่จะต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของโรงงานของเราในอนาคตอย่างไร ตัวนี้ก็ต้องมีการรันโมเดล แล้วก็มาดูผลกระทบนะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูผลกระทบในส่วนของงบดุล งบกำไรขาดทุน แล้วก็งบกระแสเงินสดในอนาคตของบริษัทด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือการเก็บข้อมูลนะครับ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ เข้าสู่การตรวจสอบนะครับ ของรายงานความยั่งยืนตาม เอส หนึ่ง และ เอส สอง ด้วยนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าตามกฎเกณฑ์นะครับของทางกลต.เนี่ยจะต้องมีการตรวจแล้วก็ให้ความเห็นนะครับ ในปีแรกๆอาจจะเป็น limited assurance นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมความพร้อมในการตรวจด้วยครับ
อย่างที่คุณชยาธรนะคะเล่าให้พวกเราฟังเมื่อสักครู่ว่าตัวมาตรฐาน IFRS เอส สอง เนี่ยจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามสโคปหนึ่ง สโคปสอง โดยเฉพาะตัวสโคปสามเองซึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับเมืองไทย การเปิดเผยข้อมูลพวกนี้ค่ะมีความท้าทายในการเก็บข้อมูลยังไงบ้างคะแล้วก็มีทางแก้ไขหรือว่ารับมืออย่างไรบ้าง
ก็ในส่วนของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับมีสาม scope นะครับก็คือ scope หนึ่ง สอง และสามนะครับซึ่ง scope สามครับเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมนะครับที่เกิดขึ้นในห่วงโซ่คุณค่าขององค์กรซึ่งถ้าเรามอง scope หนึ่ง สอง และสามเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ scope สามนะครับจะมีสัดส่วนการปล่อยถึง ห้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขึ้นอยู่กับบริษัทและก็ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นตัวการเก็บข้อมูลของตัว scope สามนะครับจะเป็น scope ที่ท้าทายที่สุดเนื่องจากการเก็บข้อมูลนี้นะครับไม่ได้อยู่ในความควบคุมโดยตรงของบริษัทคือเราต้องมีการเก็บข้อมูลจากซัพพลายเออร์ผู้จัดจำหน่ายลูกค้านะครับเพราะเราต้องมองว่าทั้งห่วงโซ่คุณค่าขององค์กรตั้งแต่เริ่มการผลิตขึ้นมาจนถึงพอใช้ผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วต้องไปทำลายหรือฝังกลบยังไงต่อเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวการเก็บข้อมูลเนี่ยต้องเรียนว่า scope สามท้าทายสุด ทีนี้ประเด็นของการเก็บข้อมูลนะครับก็จะมีอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความซับซ้อนและความหลากหลายของข้อมูลเพราะว่าการเก็บข้อมูลนะครับมีหลายแหล่งแล้วก็จากซัพพลายเออร์ของเราก็อาจจะมีการเก็บข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเก็บในข้อมูลที่รูปแบบแตกต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมีการออกแบบในกระบวนการในการเก็บข้อมูลนะครับอันที่สองคือขาดข้อมูลนะครับก็คือบางซัพพลายเออร์ของเรานะครับหรือบางองค์กรเนี่ยอาจจะไม่สามารถให้ข้อมูลกับเราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางบริษัทอาจต้องกลับมาพิจารณาว่าสิ่งที่ไม่สามารถหาข้อมูลได้จะต้องมีการใช้การประมาณการหรือการใช้ proxy นะครับในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความท้าทายในการประเมินต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการอัปเดตข้อมูลนะครับก็คือทุกๆครั้งเนี่ยจะต้องหนึ่งปีเราต้องมีการคำนวณก๊าซเรือนกระจกนะครับตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมาดูว่าการคำนวณตรงนี้ครับต้องมีการอัปเดตนะครับในการอัปเดตข้อมูลนะครับในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ยให้มีความเชื่อมั่นว่าข้อมูลเนี่ยครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องนะครับซึ่งในสามประเด็นนี้ครับผมมองว่าการแก้ไขปัญหานะครับน่าจะช่วยได้ก็คือหนึ่งการออกแบบกระบวนการนะครับที่มีการตรวจสอบทดสอบนะครับว่ากระบวนการใส่ข้อมูลนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็มีการคำนวณในการทดสอบตรงนี้ครับมีการได้พิจารณานะครับทั้งหมดแล้วสองก็คือเรื่องของระบบงานทางบริษัทอาจจะพิจารณาในการหาระบบงานนะครับเพื่อที่จะสามารถลดข้อผิดพลาดนะครับหรือว่ามีการตรวจสอบข้อมูล แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ถ้าบริษัทไหนที่เริ่มมีความพร้อมในเรื่องของข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็อาจจะให้มีการตรวจสอบนะครับก็อาจจะมีการให้ความเชื่อมั่นหรือให้ assurance ในการตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้เป็นประโยชน์กับบริษัทต่อไปครับ
ปัจจุบันค่ะ ความคืบหน้าในการนำตัว IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง ค่ะ มาใช้ในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะ แล้วบริษัทจดทะเบียนเองควรจะเตรียมตัวยังไงให้สอดคล้องกับไทม์ไลน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นคะ
ในส่วนของเตรียมความพร้อมที่จะใช้มาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ ต้องเรียนว่าจาก hearing นะครับของทางสำนักงานกลต.นะครับล่าสุดประเทศไทยน่าจะเป็นการบังคับใช้นะครับแบบ phase in approach ก็คือแบ่งกลุ่มของแต่ละบริษัทแล้วก็กลุ่มแต่ละกลุ่มใช้มาตรฐานฉบับนี้นะครับไม่พร้อมกันก็คือแต่ละช่วงเวลาไม่พร้อมกันนะครับก็คือ เซ็ต ห้าสิบ จะเริ่มใช้ตามปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปีหน้านะครับ เซ็ต หนึ่งร้อย นะครับจะใช้ตามปีบัญชี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อ่าแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับทางบริษัทนะครับอาจจะต้องมาดูก่อนนะครับว่า step หนึ่งนะครับบริษัทอยู่กลุ่มไหนเป็น เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต หนึ่งร้อย หรืออยู่ในเซ็ตนะครับหรืออยู่ใน เอ็ม เอ ไอ เพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นภาพก่อนว่าวันที่จะต้องมีผลบังคับใช้ของบริษัทอยู่ตรงไหน สองนะครับก็คือต้องทราบว่าบริษัทเนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรอยู่นะครับกับปัจจุบันที่ทางบริษัททำอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำ gap analysis นะครับหรือผลของความแตกต่างระหว่างกระบวนการปัจจุบันกับ IFRS เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับตรงนี้ก็จะทำให้บริษัททราบถึงสิ่งที่บริษัทจะต้องปิด gap ในอนาคตต่อไปนะครับสามก็คือ roadmap นะครับพอเราทราบเมื่อไหร่ที่เราต้องใช้เราทราบ gap นะครับเราก็สามารถเขียนในส่วนของ roadmap ขึ้นมาได้ว่าบริษัทนะครับจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในแต่ละช่วงเวลาอย่างไรสี่ก็คือหาผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยสนับสนุนแล้วก็ทำให้เรื่องของการใช้ IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง นี้เป็นไปได้ตามไทม์ไลน์นะครับก็คือในเรื่องของความยั่งยืนอาจจะมีฝ่ายความยั่งยืนดูแลอยู่ฝ่ายความเสี่ยงมาช่วยดูในเรื่องของความเสี่ยงนะครับแล้วก็ฝ่ายทางการเงินอาจจะมาดูในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการเงินนะครับเพราะฉะนั้นในภาพตรงนี้ครับในการเตรียมความพร้อมนะครับผมก็เลยลอง list มาทั้งหมดสี่ขั้นตอนหลักๆแบบนี้ครับ
สุดท้ายค่ะ นอกจากการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืนตามมาตรฐาน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง แล้วนะคะ ซึ่งเป็นข้อกำหนดของกลต.บริษัทจดทะเบียนสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ต่อยอด หรือว่าบูรณาการเข้ากับการตัดสินใจทางธุรกิจ และนำไปใช้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กรได้ยังไงบ้างคะ
ถ้าเรามองในภาพของการต่อยอดของ IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับผมมองว่าในเรื่องของการทำรายงานเปิดเผยข้อมูลนะครับตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ในอดีตทางบริษัทอาจจะไม่ได้พิจารณาในส่วนนี้ในบางเรื่องของ IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับแต่ในการทำรายงานในส่วนนี้ครับจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถนำข้อมูลทางการเงินเหล่านี้ครับไปใช้ในการพิจารณาแล้วก็วางแผนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารความเสี่ยงของบริษัทต่อได้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นใน IFRS เอส สอง นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการประเมินผลกระทบทางการเงินนะครับที่ ดูเข้างบดุลงบกำไรขาดทุนและงบกระแสเงินสดในอนาคตของบริษัท เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับทางบริษัทสามารถนำในเรื่องของการวางแผนทางการเงินในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนได้นะครับ เรื่องของการประมาณการต่างๆตรงนี้ครับมันมองสองมุมก็คือมุมของความเสี่ยง แล้วก็บริษัทจะสามารถป้องกันความเสี่ยงได้อย่างไรนะครับ กับอันที่สองคือเรื่องของโอกาส ว่าโอกาสทางความยั่งยืนของบริษัท อาจจะทำให้มูลค่าของบริษัทเนี่ยปรับเปลี่ยนนะครับในอนาคตไปได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้ครับถ้าเราเอาในเรื่องของกระบวนการดูผลกระทบทางการเงินเหล่านี้ครับไปใช้ต่อยอดในการหาโอกาสต่างๆทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนของบริษัท ผมมองว่าตรงนี้ก็สามารถเป็นการต่อยอดนะครับในสิ่งที่บริษัททำอยู่ในปัจจุบันได้ครับ
และนั่นก็เป็นรายละเอียดและประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับมาตรฐานรายงานทางการเงิน IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง ที่ธุรกิจควรจะต้องทราบ รวมไปถึงความคืบหน้าของสำนักงานกลต.ในการนำทั้งสองมาตรฐานมาบังคับใช้ในประเทศไทย หวังว่าคุณผู้ฟังค่ะจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้งสาระสำคัญของ IFRS เอส หนึ่ง และ เอส สอง ความท้าทายและสิ่งที่บริษัทจดทะเบียนค่ะ ควรจะต้องเตรียมพร้อม โดยเฉพาะการจัดเตรียมข้อมูลเพื่อใช้เปิดเผยในรายงานตามมาตรฐานทั้งสองนี้ในระยะอันใกล้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณชยาธรมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับคุณผู้ฟังค่ะที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดับเบิลยู ซี ดอท คอม สแลช ที เอช หรือติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียค่ะของ พี ดับเบิลยู ซี ประเทศไทยได้ทาง LinkedIn X และ Facebook และอย่าลืมกดไลค์หรือ Follow เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ของ Podcast Series PwCThailand Spotlight ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการรับฟังและสวัสดีค่ะ